โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะ I am BlackCAT นะครับ และเกมที่เรากำลังอยู่ในตอนนี้นะครับ ชื่อเกมว่าอารยานะครับ เป็นเวอร์ชัน demo นั่นเองครับผม ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ เกมนี้เป็นเกมค่ายคนไทยนะครับ ฝีมือคนไทยทำนั่นเองครับผม ก็เกมนี้นะครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับผม น่ากลัวนะฮะ <laughs> จริงๆเนี่ยผมเป็นคนไม่ชอบเล่นเกมผีเลย รู้สึกว่าเล่นทีไรแล้วมันหลอนประสาทมาก <laughs> แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นจบหรือเปล่านะ อันนี้เวอร์ชัน demo ด้วย โอเค เรามาดูกันในส่วนของการตั้งค่านะครับ รู้สึกว่าจะตั้งเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับผม เอาละฮะ ขอดู audio ก่อน โอ้โห เสียงดังไปครับ เดี๋ยวผีออกมานี่ผม <laughs> กรีดการ์ด แบบว่ามุดหูแตกแน่นอน เอาปรับเบาๆแล้วนะ แล้วก็ส่วนวิดีโอนะฮะ ปรับเป็น ปรับเต็มหมดแล้วครับ ส่วน game setting นะครับ ปรับเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับผม โอเค ถ้าเกิดเราพร้อมแล้วนะฮะ เราก็ไปเล่นอารยาเวอร์ชัน demo กันเลยดีกว่าครับผม คุณต้องการที่จะเริ่มไหมครับ กด no ได้ไหม <laughs> โอเค จังหวะนี้ก็กด yes แล้วฮะ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว โอ้ย เหมือนเราจะมาอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับผม โรงพยาบาลอะไรครับเนี่ย ผมนี่แบบว่าโหลดเสร็จเพิ่งตื่นมาก็มาจัดเลยฮะ คลิกเมาส์ซ้ายเพื่อเก็บของ ยังง่วงๆอยู่เลยครับผม ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะ ไปซื้อน้ำใครไปซื้อน้ำวะ เพื่อนเราหรือเปล่าครับ หรือว่าญาติผู้ป่วยฮะ หรือว่าเราเป็นผู้ป่วยนั่นเอง ผู้ป่วยก็ไม่มี เหมือนว่าเราจะเป็นผู้ป่วยนะ นี่ดูจากชุดนะครับ เหมือนเราเป็นผู้ป่วยนั่นเองครับผม มีคนลงไปซื้อน้ำนะครับ น่าจะเป็นญาติเราหรือเปล่า เราก็รออยู่ที่นี่ได้ไหม ไม่ลง โอ้โห ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง แดดร้อน ฝนตกเธอก็มา <laughs> อดีพระห้องเรามีพระด้วยครับ อยู่ที่ห้องอ่ะ ปลอดภัยแล้ว สมเด็จวัดระฆังผู้สร้างคือสมเด็จพระพุทธยานโตนะครับ อ๋อ หลวงพ่อโตใช่ไหมฮะ เก็บได้ไหมครับ เก็บไม่ได้ กดเมาส์ซ้ายเพื่อเก็บของ แต่เก็บไม่ได้ครับ เก็บไม่ได้ก็ไม่เก็บครับ ยังง่วงๆอยู่เลยครับ แค่ซาวในเกมนี่ก็รู้สึก <laughs> ทำให้ผมตื่นไปเกินครึ่งแล้ว <laughs> แล้วเสียงอะไรมา ฮือฮาฮือฮา โอ้ย โอ้โหย ทำไมไปได้ไหม ขนลุกแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเจอบรรยากาศแบบนี้นะ ผมนี่นอนเลยฮะ นอนได้ไหมเนี่ย ไม่ไปแล้ว ขอนอน ขอนอน ลงไปซื้อน้ำแล้วเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ยนี่อะไรเนี่ย โอ้ห้องน้ำ ห้องน้ำอะไรเนี่ย ดึงหรือผลักก็ได้ โอ้โหกดยังไงกดยังไง ดึงช้าๆ โอ้โหไหนลองผลักดูดิครับ โอ้โหเสียงอะไร เอ้ย รู้สึกลำบากใจในการเล่นเหลือเกิน เอาวะ ผลักผลักผลักเหมือนจะล็อก ดีครับล็อก ประตูล็อกครับ แล้วประตูล็อกต้องทำไงฮะ หากุญแจใช่ไหม กุญแจจ้า มีไหมกุญแจ เดี๋ยวหากุญแจก่อนครับกุญแจอยู่ไหนวะ หรือมันอยู่ในห้องน้ำ <laughs> จริงเหรอวะกุญแจอยู่ในห้องน้ำ โอ้โหแค่เสียงเปิดประตูก็ใครมันสรรหาเสียงเนี่ยเปิด โอ้ the best เลยเนี่ยเสียงก็โอ้ the best แล้วอะ ซาแบบขนลุกสยิมกึมมากอะไรเนี่ยข่าว หนุ่มก่อโศกนาฏกรรม5โหด ฆ่าโหด5ศพ อุ้ยโอ้โห เอา ประตูปิดเอง เดี๋ยวเปิดประตูโอ้โหมืดตื้อหลับตาให้สนิทเลยอย่างงี้ เดี๋ยวออกไงอะ เปิดประตูที เฮ้ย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  อือหืออือหือ เดี๋ยวไม่หันหลังแน่นอนอะ เออรู้แล้วอย่าเคาะ อือหือ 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 มีใครอยู่ไหมวะ ยังกระดูหนังผีเลยวะ โอ้ย โอ้โห แค่ demo มันยังขนาดนี้แล้วตัวจริงมันจะขนาดไหนวะ โอ้ย อือหือ ต้องมีข่าวใช่ไหม รู้สึกว่าอันเก่านี่ที่ เกมอะไรนะลืมชื่อไปละ แม่งก็มีข่าวเหมือนกัน เอาละฮะ ตอนนี้เราก็ออกมาตรง หน้าทางเดินแล้วนะครับผม หน้าทางเดินนะครับ ของโรงพยาบาลแล้วจะออกมาทำไมวะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ตรงนั้น มันมืดอะมันมืดผมไม่ไปแน่นอน ผมไปตรงทางสว่าง แล้วเงาตัวเองนี่ก็หลอนแล้ว <laughs> ไม่มีเงาได้ไหม เอาไงดีวะ โอ้โห บรรยากาศแบบไทยๆนี่มันน่ากลัวมากเลยเนี่ย ค่อยๆเปิดประตูนะครับ โรงพยาบาลนี้ไม่มีคนเลยเหรอวะ โอ้ย เสียงซาวนี่ โอ้ย ห้อง เปิดได้ทุกห้องนึงไงเนี่ย อ๋อ ห้องนี้ล็อกครับ ดีแล้ว ดีแล้วฮะ ดีแล้วครับที่มันล็อก ค่อยๆสำรวจครับ ห้องนี้ก็ล็อกครับ คุณหมอครับ คุณหมอ เสียงอะไรมันหัวเราะวะ หันหลังไปนี่มันจะเจออะไรไหม อือหือ ลงไปข้างล่าง มีกระดาษด้วย เก็บกระดาษก่อน จดหมายนะฮะ ซองจดหมายที่ว่างเปล่า เฮ้ย รถเข็นมาไงวะ ใครมันซนเนี่ยฮะ มาเข็นรถอะไรตอนดึกๆดื่นๆ อ่ะ สงสัยเขาให้เราลงนะครับ ไปตรงทางที่มีไฟดูท่าจะปลอดภัยกว่านะฮะ และคนที่ลงไปซื้อน้ำนี่ญาติเรามันลงไปนานจังวะ มารับเราไปลงด้วยได้ไหม ไม่อยู่แล้วครับ โอ้โห มืดตึ๊ดตื่อเลยฮะ บอกเลยว่า ขณะนี้ผมก็เล่นไปแบบมองครึ่งจอครับ ค่อยๆที่จะหลบสายตานะฮะ ลิฟต์ <laughs> ลงลิฟต์อยู่ในห้องแคบๆนี่มันไม่ปลอดภัยเลยนะ เรามากดลงลิฟต์ดีกว่าครับ กดอะไรฮะ กด E ใช่ไหม โอ้โห เปิดรอลิฟต์ ลิฟต์มันใช้งานได้หรือเปล่า ชั้น2ฮะ ชั้น2 ชั้น2ครับ รู้สึกว่าลิฟต์มันไม่มา ชั้น3นะครับ เราอยู่ชั้นไหนเนี่ย เราอยู่สูงจัง โอ้โห โอ้โห ชั้น4นะครับ โอ้โห เปิดลิฟต์ ลิฟต์เปิด ปิดตาละ โอ้โห ชั้น5อยู่สูงด้วยนะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวครับ บอกไว้ก่อนเลย เอาละฮะ กดปิดลิฟต์ครับ มันจะแบบลิฟต์ค้างนะฮะ ปกติหนังผีเนี่ยมันจะอยู่แม่งก็ลิฟต์ค้างครับ ว่าแล้วไง <laughs> ว่าแล้วไง โอ้โห ชั้น3 ลิฟต์แม่งโคตรเก่า ชั้น2แล้วครับ ชั้น1แล้วฮะ ต้องปิดตากันเลยครับ โอ้ย ลิฟต์เปิดแล้วเว้ย ค่อยๆออกแล้วกัน เล่นจะจบปะวะ demo เนี่ย เวอร์ชันจริงไม่เล่นแน่นอน อืม อืม แล้วใครเอาเตียงมาขวางทางออกวะเนี่ย แม่งซนจริงๆโรงพยาบาลมันไม่มีคนเลยเหรอวะ อย่าบอกว่าต้องโอ้โห control ค่ะเพื่อคานด้วยนะ ค่อยๆคาน โอ้ยโอ้ย ลูกบอลมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยเตะแม่งเลย เปิดประตูครับ จะถึงทางออกแล้วครับ โอ้โหใครเอาเตียงมาขวางประตูอีกแก วะ เซฟ โอ้ยอีกนิดเดียวเว้ย จะถึงทางออกแล้วเว้ยอดทนไว้ จำกด spacebar เพื่อจำครับ เปิดประตู ขอออกได้ไหมวิ่งก็ไม่ได้ โอ้ย โอ้ โอ้โห ใครมันขนมาวะ ขนรถเข็นมาเนี่ย เงาตัวเองเนี่ยแหละบอกเลยว่าแม่งหลอนเงาตัวเองก่อนเลย เอาแล้วครับค่อยๆไปครับโอ้โหเงาจะมาอะไรบ่อยจัง โดนไฟทีก็มา จะสมจริงไปไหน ไม่เข้าแน่นอนข้างๆ ผมจะออกครับผมจะไปหาเพื่อนที่ซื้อน้ำอะ ทางไหนดีวะ ทางหน้าโอ้โห อ้ายอ๋อ ล็อกหมดเลย ล็อกหมดเลย หรือว่า ไปทางหลังวะ ต้องกลับโอ้ ไฟดับ โอ้ โอ้ กดชิปเพื่อวิ่ง วิ่งไหนอะ กูวิ่งไปไหนอะ โอ้วิ่งไปทางไหนกด E กด E กด E เปิดประตูสิเว้ย เออ ไปแล้วมาอยู่แล้วครับ หลวงพ่อโกยหลวงพ่อโกยหลวงพ่อโกยถอยไปออกไปแน่นอน ไม่อยู่แน่นอนใครกูเอากูเข้ามาโรงพยาบาลนี้วะกูเช็คเอาท์ออกแน่นอนพวกเนี้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห